สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ FeelEng ฝึกภาษา Eng ด้วย FeelEng หัวข้อคำศัพท์ที่ใช้แล้วดูเก่ง Eng ขึ้นมาทันที episode แปด ค่ะ คำศัพท์วันนี้เป็นคำศัพท์อะไรนะคะ ทุกคนติดตามชมกันได้เลยค่ะ คุ้นคุ้นไหมคะ Cheap cheap เรียนกันมาตั้งแต่เด็กเนาะจำกันได้แน่ๆ cheap แปลว่า แปลว่า ถูกค่ะ <laughs> แปลว่าของราคาถูกนะคะ ไม่ใช่ถูกต้องนะ แต่แปลว่าของราคาถูก แต่ถ้าเกิดเราอยากพูดแล้วฟังดูโปรขึ้น หรือฟังดู formal ดูเป็นทางการ แล้วก็ดูเป็นคนอ่านหนังสือเยอะอะ <laughs> ภาษาอังกฤษด้วยสิ สามารถใช้คำศัพท์ว่า พอจะเดากันได้ไหมคะ โอ้โห <laughs> หลายพยางค์เชียว inexpensive inexpensive แน่นอนค่ะ expensive คือแพง ใช่ไหมเติม in ไปแปลว่าถูกเฉยเลย inexpensive inexpensive feel ไทย ประโยคตัวอย่างวันนี้นะคะ ซอฟต์แวร์นี้ราคาถูก ซอฟต์แวร์นี้ราคาถูก เออ ซอฟต์แวร์นี้ราคาถูก <laughs> ถ้าเราอยาก feel Eng เราจะพูดได้ว่า This software is cheap. This software is cheap. This software is cheap. ซอฟต์แวร์นี้ถูก เฮ้ย ซอฟต์แวร์นี้ถูก อ่า แต่ถ้าเกิดเราอยากพูดแล้วดูโปรขึ้น เราสามารถใช้คำว่า This software is inexpensive. โอ้โห ดูดีไปอีก This software is inexpensive. <laughs> This software is inexpensive. เก๋ไหมคะ เก๋มาก เหมือนเดิมค่ะ Slow no feeling ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะทุกคน เริ่มค่ะ This software is inexpensive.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  เยี่ยมมากค่ะ This software is inexpensive. This software is inexpensive. This software is inexpensive. เก่งมากค่ะทุกคน part ที่สองพร้อมไหมคะ Faster with feeling อ่านเร็วขึ้นและใส่ feeling ไปด้วยค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ This software is inexpensive. This software is inexpensive.
This software is inexpensive. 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 เก่งมากค่ะทุกคน part สุดท้าย speak with FeelEng. Speak with FeelEng. พูดใส่ feeling ไปด้วยค่ะทุกคน ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ This software is inexpensive. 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 เยี่ยมมากค่ะ This software is inexpensive. This software is inexpensive. เยี่ยมมากค่ะทุกคน เก่งจริงๆ เก่งอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน เก่งมากเลยค่ะ Keep practice นะคะทุกคน episode ถัดไป episode เก้า เนาะ เร็วๆนี้ค่ะ Bye.